คลิปนี้เดี๋ยวพามาดู รถซานี่นะครับขุดหิน สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวเนส รถดั้มเมืองโย้ยนะครับ นี่เราก็ข้ามมาจากฝั่ง โน้นนะครับ ข้ามมาจากตรงโน้นนะครับ มาดู รถซานี่นะครับขุดหิน ตรงนี้คือน่าจะเป็นล็อกสุดท้ายนะครับ ล็อกสุดท้ายของ อ่างเก็บน้ำอ่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีแต่หินล้วนๆเลยครับ ขุดลึกลงไปก็น่าจะ ประมาณ3.50 เมตรได้ครับฝั่งนี้ ฝั่งโน้นเนี่ย ขุดอยู่ที่ประมาณ2.50 เมตรนี่นะครับฝั่งโน้น มีซานี่นะครับไม่รู้ว่าปีไหน หินล้วนๆเลยครับ นี่เขาก็เอา10 ล้อลงไปวิ่งข้างล่างเลยเพราะว่า ดินตรงนี้นี่ค่อนข้างจะแห้งนะครับแล้วก็แข็งด้วย ก็น่าจะมี3คันนะครับ10 ล้อ3คัน มีแต่ ฟูโซ่ทั้งนั้นเลยครับอันนี้ไอหลงอันนี้ ครับหจก.สกลวิชัย ก่อสร้างนะครับสกลนครวิชัยก่อสร้าง ใส่ไปแล้ว เอามาดูว่าเขาจะใส่กันกี่ตัก10 ล้อ อุ้มเอาเลย ตักอุ้มตักอุ้มเลยเต็มเร็วดีนะครับ ตัวนี้เป็น195หรือเปล่า ไม่มั่นใจ มีแต่คันแจ่มๆโดยรวมแล้วก็ยังไม่ถือว่าเก่านะครับ ฝั่งนู้นก็กำลังเก็บ slope เหวี่ยงดินเก็บ slope นะครับฝั่งนู้น ตักที่เท่าไหร่ละลืมนับ <laughs> หน้างานอ่างเก็บน้ำ ห้วยนกเขานะครับ เจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร ตรงนี้เขามีรถแมคโคร2ตัวหรือเปล่า ตัวนั้น ทีเทก็ลามขึ้นไปข้างบน เรื่อยๆนู้นขึ้นไปทางนู้น ก็วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ อ่ะเต็มแล้ว น่าจะประมาณ 7-8 ตัก เป็นที่นิยมดีครับ ไอ้หลง ไม่ว่าจะยุคไหนก็ ผมดูนี่คนก็ฮิตตลอดนะ โอ้ย มีแต่หินครับพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ ตักขึ้นมา เป็นแม่ลังเขาเรียกแม่ลัง อันนี้ก็เหลืออีกเยอะอยู่นะครับเพราะว่าลงไปเอาก็เกือบจะสุดตีนน้ำนะครับ ลงไป ก็ยังเหลือเยอะอยู่ มาแบบนิ่มๆครับคันนี้ ชั้นหินนี่แข็งนะครับไม่ใช่ว่าไม่แข็งผมว่า มันเป็นหินแบบ ที่แถวนี้เขาเรียกพลานหินนะผมเรียกพลานหินนะแต่ ที่อื่นไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันนะครับ หินเป็นแม่ลังแต่ว่าแบบเป็นแข็งๆนะ เราจะมาปิดท้ายกันที่คันนี้นะครับขึ้นบ่อให้ดู บ่อก็ค่อนข้างจะชัน อยู่นะครับ ก็ทางขึ้นก็ชันอยู่ถือว่าชันอยู่ ก็วิ่งไปนู่นแล้วนู่น วิ่งขึ้นไปข้างบนนี่ครับ นกอะไรขาว นกเจ้าขาว <laughs> หนองนี้ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ มีปลา มีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับเต็มแล้วครับ ไปแบบนิ่มๆครับไม่รีบ ตามสไตล์ครับเฉินหลง <laughs> ดูครับความช้า ค่อยๆ ไปครับ ไปทีละก้าว ไปทีละก้าว แบบ ไปแบบนับดอกยางไปเงี้ย <laughs> เอา จะพ้นแล้ว จะพ้นแล้ว อึ๊บ ไป อึ๊บ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ดูคลิปถัดไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ